สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม DBZ Legend ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิว เจ้า Blackleg นี่นะครับนะ ตามที่ผมได้บอกทุกคนไว้เนาะ แต่ให้รีวิวธรรมดาเนี่ยมันก็จะนะ ธรรมดาไปเนาะ แล้วก็ช่องผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า อ่ะไหนๆมันก็สิบ subscribe ละ ผมไม่อยากจะยกระดับตัวเองขึ้น เพราะคลิปนี้เดี๋ยวจะมีการตัดต่อด้วยนั่นเองนะ ซึ่งก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้เนี่ย ผมได้ทำการตัดต่อคลิปตบบอสไปแล้วเรียบร้อยทุกอย่างจบนะ แต่ว่าคือไฟล์มันหายครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมไฟล์มันหาย รู้สึกว่าพื้นที่ iCloud มันเต็มกระทันหันหรืออะไรก็ผมก็ไม่ทราบสาเหตุนะ ก็นั่นแหละ คลิปก่อนก็เสียไปนะ ฟรีๆห้าสิบ Robux คลิปเนี้ยแหละ ผมว่ามันต้องผมไป set up ทุกอย่างมาให้เรียบร้อยละ คราวนี้มันต้องได้นะ ก็คลิปก่อนมานานไปด้วยแหละ มันก็เลยเต็มมั้ง นะ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน อืม โอ้ย เรามาเริ่มกันตัวแรกที่ The Saw นะ เอ้ยผมบอกก่อนนะว่าผมจะไม่ใช้อย่างอื่นในการฆ่าบอสเลยนะ อย่างเช่นโมจิบิซาหรือว่า Dark Blade นี่ผมจะไม่ใช้เลยเนาะ ก็จะฆ่าแบบสดๆอย่างนี้เลย อืม เออครับ เออ แล้วเรือคราวนี้เนี่ย ผมจะไม่ใช้เรือแบบกากานะ ผมจะใช้เรือของซอนแน่นะ เพราะว่าผมไปทำการตีมาที่ผมไม่ได้อัดเนี่ย ก็ถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะลงวันละคลิปเนาะ ประมาณนั้น ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ก็ว่าไปนะ เยอะกว่าหนึ่งคลิปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะเมื่อวานวันอาทิตย์ผมก็ล่อไป สี่คลิปเลยนะ แต่ว่านั่นก็คือแบบไม่ตัดต่อแหละ คราวนี้มีตัดต่อด้วยก็น่าจะได้สักวันละประมาณ สองสาม คลิป อืม ประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Gorilla King เนาะ คือตอนแรกผมก็ทำแบบที่ไล่เลเวลแหละ แต่ว่าตอนนี้ แต่ว่าผมคิดไปคิดมาผมขี้เกียจคุณผู้ชม คือผมต้องมานั่งเร่ง speed นู่นนี่นั่น แล้วคือแบบมันนานมากเลย ตอนนี้ผมแทบไม่เหลือเวลาแล้วด้วย ก็นะ พยายามทำให้เร็วที่สุดเนาะ จะ จะมีข้ามๆบอสไปเลยนะ เหมือนกับที่บางคนเขาทำกันเนาะ อืม แล้วให้ผมไล่ตัวทีละตัวทีละตัวเลเวลเลเวลนี่ก็อ่ะมันก็จะยากกันไปอะ เนาะ ก็บอสตัวที่สามที่เราจะมาฆ่ามันกันก็จะเป็นในส่วนของไวเปอร์ ตัวที่สี่ก็เป็น God Enel เนาะ อืม ถ้าคลิปนี้ได้ออกไปก็แสดงว่าผมไม่ได้ fail นะ ถ้าอยากให้ผม cast เกมไหนก็บอกมาได้นะ วันนี้สิบ subscriber แล้ว ผมก็เคยบอกอยู่ในคลิปอยู่ว่า ถ้าเกิดครบสิบ subscriber แล้วก็เดี๋ยวจะทำการ cast เกมอื่นด้วย ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าจะให้ cast เกมไหน โอ้ย เลยเฮ้ย ถึงไหมเนี่ย อืม ถึงนะ ดี ดีมาก ผมไม่มีผลบินนะครับ ผมก็เลยต้องมาค่อยๆกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะลงทุนแบบซื้อผลใส่ถาวรอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดซับให้ด้วยนะครับ แต่คุณจะไม่กดก็ไม่เป็นไรแหละ เอาแต่ความชอบของคุณเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากดูวิดีโอแบบนี้อีกก็กดซับไว้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมผมไม่ได้บอกว่าให้มากดแบบบังคับให้กดนะครับ ก็ตามใจท่านเลย ไวเปอร์กินไปครึ่งหลอดแล้วอืมเรียบร้อยไวเปอร์ตายละ เหลือก็อดเอเนลเนาะ เกาะนี้ เฮ้ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเคได้แล้วครับ ก็ผมรู้สึกว่าผมเริ่มชินกับการอัดคลิปแล้วเนาะ มันดู smooth ขึ้น มั้งนะครับ ก็ก็อดเอเนลมันยกเลิกไปแล้วนะ ไม่นะดีนะผมหลบออกมาทันอ่ะ นี่ก่อนที่ผมอัดแล้วที่ผมบอกว่ามันเฟลเนี่ย ก็มีตอนที่ผมเกือบโดนก็อดเอเนลเพราะว่า ที่มันเล่นอย่างนี้กับผมนะ คือมันผ่านะก็คือตอนนั้นผมประมาทนะผมคิดว่ามันไม่จะมาเล่นแน่ๆคือแบบ อืมก็คือมันโดนว่าน่าจะแรงนะ ต่อให้มันบอสสำหรับโอเวอร์อ้าวโอ้ นี่นะร้อยละตาย เอาละนะ ตัวต่อไปก็ เดี๋ยว ขอลงไปก่อน ไม่รู้ว่าผมจะไปโผล่ที่ไหนนะ โผล่ที่มันดีๆเนี่ยโผล่เนี่ยโอ้ค่อนข้างจะไกลเลยเนาะ เอาละ มา กี้รู้สึกจะทำเสียงเบาไปนิดเนาะ อืม โอเค กลับมาเรือเรามาได้แล้ว อ่ะ มา บอสตัวต่อไปที่อยู่ใกล้ที่สุดของผมตอนนี้จะเป็น เอ่อ White Emerald เนาะ โอเค ไปกันเลย เออ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผมแคสอะไรก็พิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ได้นะ ก็จะดูว่า น่าแคสหรือเปล่า เดี๋ยวแคสให้เลยนะ ถ้าเกิดในนี้ใครอยากให้เพื่อนผมมาร่วมแคสด้วยก็นะ คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ ก็คือถ้าเกิดคุณมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ละ ผมอ่านทุกอันเนาะ แต่บางอันอาจจะไม่ตอบบ้าง เพราะที่ผมเห็นเขาก็ตอบทุกอันนะ มาใกล้ถึงละ แค่ตรงนี้เอง มา เราทำการพุ่งไปเลยนะ อืม ไม่เข้าไปเลยนะ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมเคยพูดไปยังนะว่าเซิร์ฟ V เนี่ย เนี่ย ไอเซิร์ฟ V อันเนี้ยเนี่ยคือผมไปยืมเพื่อนมานะ คือเป็นเพื่อนที่อยู่ใน Roblox นะ ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะว่าคือเขาเป็นใคร อยู่ดีๆเขาก็ มาให้เซิร์ฟ V ผมฟรีอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณคนนั้นมากนะ เมื่อผมไม่รู้ก็ถือว่าเขาคือใคร วับ เฮ้ย วับ วับได้ไหมเนี่ย เจอละ โอเค เออ เกือบตายครับ ต่อไปก็ที่ใกล้ๆก็จะเป็น แมกมาเนาะ อือฮึ นั่นสิ ก่อนแมกมามันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ไง ที่จอดไปตรงนี้เลยเนาะ พยายามทำให้คลิปมันเร็วที่สุดเนาะ จะได้ไม่น่าเบื่อ เพราะผมก็นะ ที่ตัดต่อผมก็จะตัดต่อแค่แบบ เอฟเฟกต์หรือว่ามีรูปภาพขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ตัดต่อแบบมีเป็นเพิ่มความเร็ว มีเพลง มีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คงไม่ได้ตัดขนาดนั้นเนาะ เพราะผมไม่ได้เป็นแบบเซียนตัดต่ออะไรขนาดนั้นนะ ผมก็เพิ่งศึกษามาได้แหละนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่รู้สึกว่ามีคุณภาพที่สุดเท่าที่ผมเคยลงมาแล้วนะ อ่า เห็นลางๆแล้ว เห็นลางๆแล้ว อืม ตึกบ้านคนละ ไหน เห็นแล้ว เห็นแล้ว มา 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 ผมก็คงจอดไว้ตรงนี้เลยนะ เพราะขากลับมันก็นั่นเลย ผมก็จะลงคลิปทุกวันเนาะ ตามที่ผมบอกไปแหละ แล้วเกิดวันไหนไม่ได้ลงก็แสดงว่าไฟล์เสียหรืออะไรสักอย่างนะ แล้วผมโดนแก้ไม่ได้เนี่ย วันนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าจะลงพรุ่งนี้แล้วแหละ หรือคือคิดว่าจะลงวันอังคารแล้วเนาะ คิดไปคิดมาไม่ดีกว่า ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ อุ๊ย กดเดิมไม่ ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ เรียบร้อยครับ ซากาซุกิ อาคาอินุ เคลียร์ จำได้ทั้งชื่อ เอ่อนามสกุล ทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยเนาะ อันต่อไปที่อยู่ใกล้สุดก็จะเป็นบาร์กี้ นะครับนะ เรียบร้อย ไปเลย คลิปนี้ค่อนข้างยาวๆเลยนะครับ อ่ะใกล้ถึงแล้ว อืม ต่อจากตรงนี้ก็ไป Water Seven แล้วกัน Water Seven แล้วเดี๋ยวก็อ้อมไป Impel Down แล้วก็ไป เกาะหิมะเนาะ หลังจากหิมะผมก็คิดไม่ออกแล้วนะว่ายังเหลือเกาะอะไรอีก เอ๊ะ ลิงผมตีไปยัง ใช่ครับ ลิงผมตีไปยัง แต่ ไม่ เอ๊ะ เออฮะ ผมได้ฆ่าลิงไปยังครับ ใช่จริงด้วย ฆ่าลิงไปยังผมยังไม่รู้เลย เฮ้ย เอาไม่เป็นไรผมขี้เกียจ ต้องมานั่งเสียเวลากลับไปเอาเจ้าเรือเนาะ ซื้อซะตรงนี้เลย ไปครับ ไป Water Seven กัน ก็ช่วงนี้เหมือนจะพอมีเพื่อนของผมที่เขา เอ่อ อยากจะลองมาช่วยผมตัดต่อคลิปนะ ซึ่งเขาบอกเขาจะมาบ้านผมวันนี้ แต่ว่าสุดท้ายเขาไม่ได้มานะ ผมว่าเขาติดธุระ บางอย่างนะ ผมก็ไม่ทราบ งั้นไม่เป็นไรอย่างนี้ของเราผมโอเคอะ เป้าหมายตอนนี้ของผมคือสักยี่สิบซับแล้วกันนะ ใช่ครับ ยี่สิบซับ ว่าถ้าเกิดยี่สิบซับแล้วผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะ ทำยังไงดีผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรเนาะ ก็อาจจะมีเป็น ยังไงอะ คิว แอนด์ เอ อย่างเงี้ยเหรอ แต่ผมคิดว่ายี่สิบซับก็ควรมีคนคอมเมนต์เข้ามาไม่เยอะกันมากแล้วครับ มา ก่อนเกือบตายเพราะมันนะ เกินตายนะคราวก่อน นี้ผมจะไม่ประมาทนะ อุ้ยโอ้โดนมันเต็มทุกดอกเลย เนี่ยครับคือผมเกลียดมากเลยไอ้ skill สามมันถ้าเกิดผมใช้ระยะ ใกล้เกินไปมันก็จะ โดนมันยกเลิก skill ได้เนาะ โหอะไรครับเนี่ย เออ ทำไมอย่าเพิ่งเลือดรีนะขอร้อง เลือดมันรีเร็วเกินไปมันจะ ลำบากเอานะ อืม เตะไปก่อนหนึ่งรอบ เพื่อมั่นใจว่ามันจะไม่รี มา เอ้า รู้สึกตายกับตา ต้องสู้ทั้งคู่นะ อืม เรื่องยังไม่ดี ไม่รู้มันตายละ นี่ตัวยากๆก็จะไม่ค่อยมีเนาะ ไม่ค่อยเหลือ ไม่สิไม่เหลืออีกแล้วต่างหาก เพราะผมฆ่ามาหมดแล้วเนาะตัวยากๆเนี่ย ผมหวังว่าคลิปนี้มันจะออกไปนะ เพราะว่าผมก็เสียไปแล้วร้อย Robux คลิปก่อนก็ไฟล์เสียนู่นนี่นั่นนี่ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะปิดการแจ้งเตือน YouTube ไว้แล้วกันนะ ปิดไม่ปิดหมดเลยแล้วกัน อืม เพราะว่าผมเห็นมันเข้ามาก่อกวนคลิปผมตั้งหลายรอบละ เอ้ยผมลองว่าบอสฆ่าดีกว่า ไม่เคยทำเลยนะโลกบอสฆ่าเนี่ย ต่อไปก็ ก็แฟนไปโซนอยู่ไปเรื่อยแยะ มันจะคุณเลย มีตรงนี้ไม่มี skill ด้วยนะเดี๋ยวมันอ้อ ตายแล้วยังอุตส่าห์ใช้ skill อีกเนาะ รู้สึกว่า ยังครับยังไม่หมดยังเหลือเยติตัวนึงเนาะ ผมจอดเรือไว้ตรงไหนนะ อืม เออผมทำเผ่ามนุษย์อีโวนะผมถึงสามารถโซได้ไกลขนาดนั้นนะ คลิปนี้น่าสุดๆไปเลยฮะ จะมีคนดูเยอะเปล่าวะ แต่ว่าคลิปนี้ผมทุ่มสุดตัวที่ผมทำมาเลยนะเนี่ย เพราะเป็นคลิปแรกที่ผมตัดต่อทำปกคลิปให้มันสวยๆเลยอะ อย่างคือปกคลิปพวกนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเอามาจากอันไหน อย่างเช่นปกคลิปตอนไป New World มันจะมีรูปละหน้าผมแดดอยู่อย่างเงี้ย ผมไม่รู้มันไปเอามาจากไหนอะแต่ตอนนี้ผมรู้วิธีทำปกคลิปแล้ว ผมโปรโมทช่องให้คุณ Mystery World นะ เออ อย่าเรียกว่าโปรโมทเลย ก็นะ หมดแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน ภาวนาให้เจ้าไฟล์ของตัวนี้มัน โหลดได้เนาะ ก็นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ